กิจกรรมกลางแจ้ง เกมบอลสีหรรษา อุปกรณ์ของเรานะคะ ลูกบอลสีต่างๆ ตะกร้า เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเทอมที่ 2 แล้วค่ะ เรามาเริ่มออกกำลังกายก่อนที่จะทำกิจกรรมต่อไปนะคะ ให้เด็กๆยื่นมือมาด้านหน้านะคะ แล้วเอา เข่าแตะไปที่มือสลับข้างนะคะ ซ้ายก่อนแล้วก็มาขวานะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และเด็กๆก็ไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เกมลูกบอลหรรษานะคะ จะมีผู้เล่น อยู่2คนนะคะ หรือจะเล่นเป็นทีมก็ได้ค่ะ โดย นำลูกบอลนะคะวางไว้อีกฝั่งหนึ่ง และ ให้วิ่ง นำลูกบอลมาใส่ในตะกร้านะคะ โดยระบุสีว่าจะให้หยิบลูกบอลสีอะไรนะคะ ถ้าคนไหนหยิบลูกบอลสีนั้นครบก่อนนะคะ เป็นผู้ชนะค่ะ เด็กๆต้องหยิบสีที่กำหนดให้อย่างเดียวนะคะ ห้ามหยิบสีอื่นนะคะ เด็กๆชมภาพช้าอีกหนึ่งรอบเลยนะคะ เด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่มาเล่นดูนะคะ แล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย